ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไร ฉันจะบอกให้พัดเด็กๆมานั่งหน้าครูยาค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆและสวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้ <coughs> นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้คำที่ผสมด้วยสระอุและมีตัวสะกดค่ะ นะคะเด็กๆ <coughs> ก่อนอื่นนะคะเด็กๆมาฟังคำคล้องจองตามและก็อ่านตามครูยาก่อนค่ะ <coughs> หนูจุกช่วยขุดดิน เก็บก้อนหินใส่ถุงใหญ่ ยุงกัดจุกปัดไป กุ้งว่ายไว ในบ่อเอ่ย เด็กๆเห็นไหมคะคำที่ผสมสระอุนะคะมีตัวอะไรบ้างนะคะเด็กๆเมื่อกี้ฟังคำคล้องจองแล้วตอบคำถามของครูยาก่อนนะคะ เด็กๆในเรื่องนี้มีชื่อว่าอะไรคะเด็กในเรื่องนี้มีชื่อว่าอะไร มีน้องตอบมาแล้วนะคะชื่อหนูจุกค่ะชื่อจุก จุกช่วยทำอะไรคะ คำถามที่สองนะคะจุกช่วยทำอะไรคะ ขุดดิน ขุดดินและใส่อะไรคะใส่ถุง อ้าวจุกถูกอะไรกัดคะงูเหรอคะ ไม่ใช่ค่ะนะคะ จุกถูกยุงกัดนะคะ และก็จุกเห็นอะไรว่ายน้ำอยู่ในบ่อคะเด็กๆค่ะกุ้งค่ะ คำว่าจุกคำว่าขุด ถุง ยุงกุ้งเป็นคำที่ผสมด้วยสระอุนะคะเด็กๆสระอุจะอยู่ข้างใต้พยัญชนะนะคะคำนี้อ่านว่าสระอุ สระอุค่ะเด็กๆเรามาดูคำที่หนึ่งค่ะ ถออุงอถุง ถออุงอถุงเป็นคำหนึ่งพยางค์นะคะเด็กๆคำนี้อ่านว่าถุงถุงนะคะเป็นทำมาจาก พลาสติกก็ได้ค่ะเด็กๆถุงหรือทำมาจาก กระดาษก็ได้ค่ะถุงเอาไว้ใส่สิ่งของนะคะ ต่อไปคำว่า ขุดค่ะ ขออุดอขุดพยัญชนะขอไข่ผสมด้วยสระอุสะกดด้วยดอเด็กนะคะเด็กๆแม่มาตราแม่กดคือดอเด็กขออุดอขุดคือการใช้มือหรืออุปกรณ์ช่วยในการขุดดินค่ะเด็กๆคำนี้อ่านว่าขุด กออุงอกุง ไม้โทกุ้ง กุ้งเป็นสัตว์น้ำชนิดหนึ่งนะคะมีขาหลายขา มีเปลือกแข็งนะคะนิยมนำมารับประทานค่ะกุ้งนะคะจะมีวรรณยุกต์คือไม้โทเป็นคำหนึ่งพยางค์ออกเสียงหนึ่งครั้งคือคำหนึ่งพยางค์คำนี้อ่านว่ากุ้งค่ะ ยออุงอยุงยออุงอยุง พยัญชนะต้นคือยอยักษ์ผสมด้วยสระอุสะกดด้วยมาตราแม่กงคืององูคำนี้อ่านว่ายุงเป็นคำหนึ่งพยางค์เปล่งเสียงออกมาหนึ่งครั้งคือคำหนึ่งพยางค์ทั้งสี่คำที่อ่านเมื่อกี้ยุง กุ้ง ขุด ถุงนะคะเป็นคำที่ผสมด้วยสระอุหมดเลยนะคะเด็กๆนะคะงานของเด็กๆวันนี้ในหนังสือพัฒนาภาษาไทยนะคะเล่มที่5เด็กๆเปิดหน้าที่14ค่ะเด็กๆค่ะนะคะมีคำอ่านเลยค่ะยุงถุงขุดกุ้ง นำคำที่อ่านนะคะเด็กๆนำคำที่อ่านไปเขียนใต้ภาพค่ะ ไปเขียนคำใต้ภาพนะคะเด็กๆครูจะฝากงานแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ